องป่าพงจังหวัดอุบลราชธานี ในทุกๆปีเขาจะมีการจัดกิจกรรมค่ะ คือการรำลึกถึงพระวิปัสสนากรรมฐานชื่อดังแห่งวัดหนองป่าพง โดยมีพุทธศาสนิกชนค่ะที่เลื่อมใสศรัทธามาร่วมรำลึกถึงวันมรณภาพของหลวงปู่ชาสุภัทโทค่ะ แห่งวัดหนองป่าพงอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะนี่คือบรรยากาศภายใน วัดหนองป่าพงนะคะกับการจัดงานปฏิบัติธรรมอาจาริยบูชา เพื่อรำลึกถึงวันมรณภาพของหลวงปู่ชาสุภัทโทนะคะ ท่านนะคะเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานชื่อดังของวัดหนองป่าพง ซึ่งวัดนี้นะคะอยู่ที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งบรรยากาศวัดนะคะเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยและเปี่ยมด้วยศรัทธา โดยงานนี้จัดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงของวันที่ 12 มกราคมค่ะคุณผู้ชมค่ะจนมาถึง 16 มกราคม บรรยากาศภายในก็มีพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์จากทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ รวมถึงต่างประเทศก็มีเช่นเดียวกัน ในการนุ่งขาวห่มขาวเดินทางมาร่วมงานกว่า 10,000 คน พร้อมกับพระสงฆ์อีกกว่า 1,000 รูป จากวัดสาขาทั้งในและต่างประเทศนะคะ ซึ่งศิษยานุศิษย์จำนวนมากก็ได้มีการปักกลดกลางเต็นท์นะคะ ร่วมปฏิบัติธรรมภายในวัดหนองประพงมาตั้งแต่วันเริ่มงานก็คือ 12 มกราคม ขณะที่บางส่วนค่ะเดินทางเข้าร่วมงานในวันสำคัญ ก็มีการนำขันดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้สีขาวมีดอกบัว มาประกอบพิธีถวายสักการะนะคะที่เจดีย์พระโพธิญาณเถระ พร้อมกับร่วมกันนะคะประทักษิณนะคะรอบเจดีย์เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที และถวายเป็นพุทธบูชาแด่หลวงปู่ชาอีกด้วย ทั้งนี้ค่ะด้วยจำนวนคนที่เยอะมากๆที่เดินทางมาไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ทางวัดเองเขาก็ได้มีการอำนวยความสะดวกค่ะในการจัดเจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกและจัดระเบียบการเข้าสักการะภายในเจดีย์อย่างเป็นระบบ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนสามารถเข้าไปนมัสการได้อย่างทั่วถึง โดยผู้ที่ไม่สามารถเข้าไปภายในเจดีย์ได้นะคะ ก็สามารถที่จะ ร่วมวางขันดอกไม้ถวายสักการะได้ที่บริเวณโดยรอบของเจดีย์แทนท่ามกลางบรรยากาศของความสงบสำรวมนะคะ และก็เปี่ยมด้วยพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะ แม้ว่าการจัดงานปฏิบัติธรรมอาจาริยบูชานะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงวันมรณภาพของหลวงปู่ชาสุภัทโท ในปีนี้จะสิ้นสุดลงแล้วในวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ แต่ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาก็ยังสามารถที่จะเข้ามากราบนะคะอัฐิของหลวงปู่ภายในเจดีย์ได้ทุกๆวันค่ะ โดยวัดหนองประพงเองตั้งอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะคะสำหรับใครที่เป็นทั้งชาวอุบลราชธานีจังหวัดใกล้เคียง อยากที่จะร่วมเข้าไปนะคะไปดูอัฐิของท่านนะคะ อยากเข้าร่วมไปกราบไหว้ก็สามารถที่จะไปกันได้ที่วัดหนองป่าพงใน